สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องยายแอร์ in Belgium เนาะ มาเด้อผู้ใดอั่นมักฟังเรื่องของชาวบ้านก็มาฟังนำข่อย อันนี้เฮาบ่ได้ว่าไผบ่ได้ว่านินทาผู้ใดเพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องที่ว่าเขาเจ้าเต็มใจให้เฮาเว้าเนาะ เอาอันนี้เป็นของสะใภ้อังกฤษเด้อ เพิ่นแต่งงานมาอยู่เมืองนอก เพิ่นรู้จักกันสามปี เพิ่นก็แต่งงานเพิ่นก็มาอยู่อังกฤษได้เจ็ดเดือน เพิ่นมาอยู่นี่อยู่กับแม่ย่าเด้ มีมีอั่นสามีเพิ่นแล้วก็แม่ย่าแล้วก็เพิ่นบัดนี้ยามมื้อเช้านี่สามีเพิ่นก็สิไปเฮ็ดงาน ผัวเพิ่นนี่อายุสี่สิบปี เพิ่นก็สิย่างไปขึ้นรถอ่านประจำทางแหม เพราะว่าเพิ่นเพิ่นบ่ได้อั่นเพิ่นบ่ได้ขับรถไป มันก็เป็นเรื่องปกติเดะเมืองนอกบ่คือไทย ไทยเรานี่มักขับรถไปเนาะ เพิ่นก็สิมีหมู่เพิ่นที่ว่าใหญ่นำกันมาแต่น้อยเลยอยู่แถวละแวกใกล้กันนั่นล่ะ ก็เป็นอาจารย์สอนมหาลัยนำกันก็สิไปนำกันจั่งซั้นซุมื้อแล้วก็บางทีนี่ผู้หญิงคนนี้ก็มาเล่นบ้าน บางทีย่าก็ไปเล่นเรือนเขาเพราะว่าแม่เพิ่นเนี่ยแม่ของหมู่หมู่ผัวนี่แหมอ้าวเพิ่นชื่อเพิ่นชื่อเคทเพิ่นบ่ได้ชื่อเคทหรอกสมมุติเพิ่นบอกชื่อข้อยแล้วข้อยจั่งสิเอิ้นง่าย เคทนี่ชื่อเคทที่เป็นผู้หญิงนี่เคทก็สิมาเล่นตลอดเพิ่นมีหยังแล้วก็เวลาวันหยุดบางทีอะ <coughs> ฝรั่งเพิ่นมักย่างเนาะ เพิ่นก็สิย่างเล่นก็สิมีเคทย่างไปกับแม่ย่าบางทีก็กับตัวเจ้าของเรื่องอะน้องเจ้าของเรื่องก็สิย่างนำกันสามคนบางเทื่อนี่ผัวน้องก็ย่างนำจั่งซี้แหมก็มาเล่นนำบางเทื่อก็สิมีแม่เคทแล้วก็แม่ย่าเจ้าของแล้วก็เจ้าของแล้วก็เคทแล้วก็อันนั้นย่างไปนำกันจั่งซี้ล่ะย่างเล่นบางทีไปซุปเปอร์ไปหั้นไปนี่ก็สิไปนำกันเรื่อยก็จนมามามื้อหนึ่งอยู่บ้านนี่ล่ะเพราะว่าเจ้าของนี่เว้าภาษาอังกฤษอยู่แต่ว่ามันก็ว่าบ่ได้คล่องบ่ได้หยังจั่งซั้นแล้วก็คือกำลังเรียนอีกเดะเรียนเพิ่มแหมทันได้เฮ็ดงานเถาะหาก็ผัวบอกว่าผัวเจ้าของบอกว่าเอาจักจักสองปีซะเธอจั่งไปเฮ็ดงานตอนนี้ก็อยู่แบบว่าปรับตัวเป็นเป็นหมู่แม่ก่อนอยู่เป็นเพื่อนย่าจั่งซี้นะ เจ้าของนี่มื้อหนึ่งแม่ย่านี่ก็เลยว่า ไปอั่นไปเก็บห้องใต้ดินน่ะแหมว่าไปเก็บเบิ่งดูอันใดมันสิพอทิ้งก็เอาทิ้งนะ มันรกก็เลยชวนลูกไผ่เจ้าของก็เลยลงไปช่วยย่าก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปแล้วเจ้าของก็เลยไปเฮ็ดถึงลังหนึ่งเจ้าของเลยไปเห็นนั่นอัลบั้มรูปเจ้าของก็เลยไปเปิด เปิดเบิ่งเอ้าก็เลยถามย่าอันนี้รูปไผอันนี้ก็ว่าเป็นรูปปู่เป็นรูปผู้นั้นผู้นี้เอ้าก็เห็นรูปผัวเจ้าของน้อยๆก็ตื่นเต้นเอ้าเป็นรูปสามีเจ้าของก็เบิ่งอุ๊ยน่ารักจั่งซั้นซี้แล้วก็สิเห็นมันก็สิมีถ่ายรูปกับเคทแหมตั้งแต่น้อยๆมาไปนั่นไปนี่ก็สิมีตั้งแต่ว่าอนุบาลประถมมัธยมอิหยังของเขาไปล่ะก็จนเข้ามหาลัยก็เลยเห็นว่าโอ้แต่กับลูกกับเคทนี่หลายเดะแต่เจ้าของก็เลยว่าเออกับเคทหลายก็คือมันก็สิบ่แปลกดอกเพราะว่าเขาใหญ่มานำกันแล้วก็บ้านเขาก็ติดกัน เจ้าของก็เลยถามพอเปิดไปเรื่อยๆแล้วปากก็เลยถามย่าไปนะว่า ย่า อ่า เคสนี่ เขาเคย เคยมี เคยมีแฟนบ่ ย่าก็หยุดแป๊บหนึ่งย่าก็เลยบอกว่า ย่าก็เลยมองหน้าเจ้าของ เจ้าของก็บ่ได้คิดหยังก็เหลียวเบิ่งหน้าย่าก็ยิ้มก็เปิดเบิ่งรูปต่อย่าก็เลยว่า เคสเอ้ยเคสนี่เออ เขาเคยมีแฟนคนหนึ่งแล้วเขาก็ เขาก็หนีจากกันไปเพราะว่าเขาไปเรียนมหาลัย เขาก็ไปคบกับแฟนเขาจนว่าพอจบ ประมาณปีสามนี่ล่ะ คือเคสไปเรียนมหาลัยเคสเลิกกับแฟนแต่กี้เคสมีแฟนพอเคสไปเรียนมหาลัยเคสย้ายไปเรียนอยู่หม้องอื่น เคสก็เลยเลิกกับแฟนเคสที่ว่าคบกันมา ก็เลยไปพ้อแฟนผู้ใหม่ก็จบมหาลัยเคสก็แต่งงานกัน แล้วก็ไปอยู่กับแฟน ไปอยู่ประมาณหกปี แฟนเคสก็แบบว่าบ่บ่อยู่โลกนี้แล้วน่ะนะ เคสก็เลยได้ย้ายมาสอนมหาลัยนี่ก็เลยได้มาอยู่นี่ เจ้าของก็เว้าเว้าเล่นๆซื่อๆแหน่ว่า อั่นย่าอย่าบอกเด้อว่าแฟนเคสก็คือผัวเจ้าของนี่แหมเว้าชื่อผัวเจ้าของแหมย่าก็มองหน้าย่าเลยถามว่า ถ้าเป็นจั่งซั้นเธอคิดจั่งใดเจ้าของใจหายแวบเพราะว่าตอนเว้าน่ะบ่ได้คิดหยังเว้าเล่นๆไปแหมเจ้าของเป็นคนตลกก็เลยว่า เจ้าของก็เลยว่าย่าอย่าบอกว่ามันคือความจริงย่าก็เลยว่าแม่นบาดนี้ของหนูนี่พอหนูรู้จั่งซี้แล้วแหมมันก็ติดอยู่ในหัวหนูยายแอแต่กี้ยามหนูไปหนูก็บ่ได้คิดหยังบัดนี้หนูก็จอบเขายามเขาไป ซึ่งปกติเขาก็ไปนำกันจั่งซั้นตลอดแหละแบบว่าฮอดเวลาเขาเลิกงานมาบางมื้อก็มาพร้อมกันบางมื้อก็บ่พร้อม เพราะว่าบ้านเจ้าของกับบ้านเคสนี่ มันต้องย่างไปประมาณเจ็ดร้อยแปดร้อยเมตรที่ไปว่าไปป้ายรถเมล์แหมไปไปขึ้นรถเมล์ที่ว่าไปเฮ็ดงาน บางทีเขาก็มาพร้อมกัน แต่ว่าตอนบางทีก็บ่พร้อมบางมื้อแต่ว่ายามมื้อเช้าอะเขาก็สิย่างไปพร้อมกันซุมื้อเพราะว่ารถมันก็สิออกเวลาเป๊ะเป๊ะเป๊ะแหมตั้งแต่นั้นมาเจ้าของก็เริ่มบ่มีความสุขก็สิจอบเขาว่าเฮ้ยผัวเจ้าของเปิดประตูบ้านออกไป เคสก็สิออกไปแล้วเขาก็สิคุยกันย่างไปไปขึ้นรถเมล์นำกัน ใจเจ้าของนี่อยากไปจอบเบิ่งฮอดป้ายรถเมล์พู้นน่ะ แต่ว่าบ่กล้าบัดนี้ยามนี่ยามไปเดินไปหยังนี่เจ้าของก็เริ่มบ่อยากไป เพราะว่ามันมันตะหงิดตะหงิดในใจแล้ว ว่าเขาเคยเป็นผู้บ่าวผู้สาวเก่ากัน เจ้าของก็เลยมันตั้งป้อมขึ้นมาแล้วน้องบอกว่าน้องยอมรับว่าน้องตั้งป้อมขึ้นมาเลยว่า เสียความรู้สึกแหมบัดทีนี้ผัวเจ้าของน่ะ ก็เลยมาสังเกตล่ะ ก็เลยถามว่าเป็นอิหยังเจ้าของก็บ่บอก เพราะว่าจากที่ว่าเจ้าของเคยเว้าเล่นเว้าหยอกร่าเริงเจ้าของก็เปลี่ยนไปแหม ผัวนี่ก็เลยไปถามแม่ เพราะว่าผัวเว้าให้ฟังตอนหลังไปถามแม่ แม่ก็เลยเว้าให้ฟัง ว่าจั่งซี้จั่งซี้จั่งซี้ ผัวก็เลยมาเว้ากับเจ้าของนี่ว่า มันเป็นอดีตของฉันไปแล้วแล้วทุกมื้อนี้ฉันกับเคสก็เป็นเพื่อนที่ว่าดีต่อกันเราบ่ได้คิดหยังกันแล้ว ถ้าฉันจะเอาเคสน่ะฉันก็คงบ่เอาเธอ ฉันก็คงบ่ให้เธอมา น้องก็เลยว่า มันปัญหานี่มันวนอยู่ในหัวน้อง คือมันบ่มีความสุขใจน้องนี่คือแบบว่าน้องอยากย้ายหนีจากหม้องนี้แหม อยาก คือรู้อยู่ว่าถ้าให้ย่าย้ายนี่ย่าบ่ย้ายดอก เจ้าของอยากบอกกับผัวนี่ ว่าชีวิตฉันบ่มีความสุขแล้ว ฉันกับ ฉันขอแบบเราไปอยู่อพาร์ตเมนต์ได้บ่ไปเช่าอยู่ไปซื้อไปอยู่หม้องใหม่น่ะคือออกไปจากหม้องนี้ ฉันบ่อยากมาเห็นจั่งซี้ว่า แต่ว่าตอนเช้าที่ว่าเธอต้องเดินไปเฮ็ดงานกับเขา ตอนแลงบางมื้อเธอก็มานำกัน แล้วก็บางมื้อนี่คันวันหยุดจั่งซี้สิไปย่างไปเดินออกกำลังกายคือเก่าเนี่ย ฉันบ่อยากมีโมเมนต์นี้แล้ว แต่ว่า บางทีอะเขามาชวนน่ะ เพราะว่าเคสเขาบ่รู้เรื่องเขามาชวน เจ้าของก็ไป ไปก็ไปเสียบ่ได้ แต่กี้จากเจ้าของเป็นคนแบบว่าเว้าดู๋ตลกเฮ็ดให้ทุกคนหัวเราะเวลา เวลาย่างเล่นนำกันน่ะ ก็สิมีเคสแม่เคสเนาะแล้วก็เจ้าของกับผัวกับนี่ห้าคนก็สิมีเสียงหัวเราะเดี๋ยวนี้เจ้าของก็ซึมยามเขาถามเจ้าของก็สิบอกว่าเมื่อยแพ้อากาศเจ้าของก็สิเว้าไปจั่งซี้นะลางเทื่อผัวก็แก้ตัวช่วย ก็เลยว่า ปัญหาน้องก็คือว่า ถ้าน้องสิเอาเรื่องนี้ไปเว้ากับผัวว่าเราย้ายบ้านได้บ่ เลยใจน้องแฮ่งอยากแบบว่าให้ผัวน่ะย้ายหม้องสอนเลย มันสมควรสิเว้าบ่ น้องก็เลยมาถามนี่ล่ะ แต่สำหรับข้อยข้อยก็บอกน้องไปแล้วล่ะว่าคำตอบข้อยเป็นจั่งใดคำตอบข้อยก็สิคือหมู่เจ้าล่ะ <laughs> คือหมู่เจ้าจั่งใดคือหมู่เจ้าแบบข้อยว่าน้องนี่มันคิดหลายโพด มันคิดหลายโพดคือหมู่เขาก็คือหมู่ก็คือ คือผัวนางบอกแล้วว่า ถ้าเขาสิเอาน่ะเขาบ่เอาน้องมาดอก ถ้าเขาสิเอากันคืนแล้วแล้วก็ ข้อยก็รึโตนแบบ เคสนำแหมเขาบ่ได้รู้สึกอิหยังแล้วบางทีอะคนเราอะ มันเคยคบกันแล้วมันเลิกกันมันบ่จำเป็นว่ามันต้องกลับมาหากันเดะแล้วเขาอยู่วัยนี้แล้วแหม ข้อยว่า ข้อยก็บอกอยู่ว่าโตคิดหลายโตอย่าคิดหลายโตสิเป็นประสาทโตสิเป็นบ้าว่าซั้นโตก็ไปหางานทำข้อยบอกน้องว่าจั่งซี้ล่ะ ข้อยเว้าหลายแนวอยู่แต่ว่า แนวโน้มข้อยแนวทางข้อยข้อยคือว่า เขาบ่ได้มีหยังกันดอกถ้าเขามีเขามีแล้วพอข้อยมองเบิ่งจากน้องเว้าหลายเรื่องอยู่มันยาวข้อยว่า เคสกับแฟนน้องนี่เขามีผัวน้องนี่เขามีวุฒิภาวะเพียงพอ หรือหมู่เจ้าคิดจั่งใดหมู่เจ้าคอมเมนต์ให้น้องแหน่เด้อเอาฝากแหน่จ้าฝากช่องนำแหน่ฝากกดไลก์ฝากคอมเมนต์แหน่จ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าข้อยเห็นแบบ คนใหม่ๆที่เพิ่นมาคอมเมนต์นำข้อยก็เออดีใจว่ามีคนใหม่ๆมาเรื่อยๆสำหรับคนเก่าที่ว่าเห็นหน้าเดิมก็เห็นเห็นเห็นเพิ่นมาก็มันก็ปลื้มเนาะคนเฮ็ดช่องเนาะก็ขอบคุณหลายๆจ้าให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเด้อดูแลตัวเองจ้าให้ไสก็ให้เฮงๆทุกเรื่องหมานๆทุกเรื่องปังๆเอาจ้าให้มีความสุขหลายๆจ้าขอบคุณจ้า